ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน สร้างสรรค์หานวัตกรรมบริการสุขภาพ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แถลงเปิด แปด โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน สร้างสรรค์นวัตกรรมบริการสุขภาพราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อปวงชน โดยน้อมนำแนวพระราชปณิธานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดทำโครงการเพื่อสร้างความเป็นอยู่ดีมีสุขของประชาชน และเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวม อีกทั้งสอดคล้องต่อภารกิจการดำเนินงาน และวิสัยทัศน์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการมุ่งสร้างสุขภาวะที่ดี และเท่าเทียมเพื่อทุกชีวิต ด้วยวิทยากรขั้นสูง นวัตกรรมและความเป็นเลิศ
นี่เป็นโอกาสที่เป็นมหามงคลของปวงชนชาวไทยนะครับ เนื่องใน ที่เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็น้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่จะ มีโอกาสได้ แสดง ความจงรักภักดีนะครับต่อพระองค์ท่าน โดย การนำเอา พันธกิจของเราเนี่ยนะครับที่เป็นองค์กรที่ มุ่งเน้นทางด้าน การศึกษาและวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเพื่อจะนำความรู้นั้นไปเสริมสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขเนี่ยนะครับ เราจึงคิดว่าเป็นโอกาสอันดีครับเนื่องใน โอกาสของ วันเฉลิมพระชนมพรรษาครั้งนี้เราจึงนำเอา นวัตกรรมนะครับองค์ความรู้ต่างๆที่ทางภายในราชวิทยาลัย ในหลากหลาย หน่วยงานได้ช่วยกันสร้างขึ้น นำออกไปให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับรวมทั้งหมดซึ่งเราก็รวบรวมมาได้ทั้งหมดแปดโครงการด้วยกันนะครับ หลายโครงการครับที่เป็นโครงการที่เป็น นวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางการแพทย์
ที่คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ พวกเราก็เป็นกลุ่มที่ใช้เครื่องมือในการสร้างภาพในร่างกายมนุษย์ เพราะเราก็คิดค้นอยู่แล้วก็นำเสนออยู่สองโครงการนะคะ โครงการที่หนึ่งนี่ก็เป็นโครงการซึ่งคิดว่าจะมีประโยชน์อย่างสูงต่อคนไทยที่อยู่ชายขอบและในเขตที่ห่างไกลแล้วก็ด้อยโอกาส ก็คือโครงการที่ไปสร้างระบบการทำอัลตราซาวด์ใน โรงพยาบาลชายขอบซึ่งขาดแคลนรังสีแพทย์และขาดแคลนนักรังสีเทคนิค ซึ่งจะได้ช่วยดูแลสุขภาพของคนไทยในบริเวณชายขอบนั้นได้อย่างทันท่วงที แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ทำให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสได้รับการรักษาทันท่วงที อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนนักอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ของคณะเทคโนโลยีช่วยกันคิดค้นขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้บริการคนไข้ที่อยู่ในชายขอบเหล่านี้ตามโรงพยาบาลชายขอบอย่างน้อยที่สุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ รายนะคะ ตลอดปีนี้ โครงการที่สองก็เป็นโครงการซึ่งเราทำนวัตกรรมในระดับโลกเลยนะคะ ก็คือสร้างนวัตกรรม ของรถโมบาย ซี ที ที่มีปัญญาประดิษฐ์ ในการที่จะทั้ง ทำให้ปลอดเชื้อเป็นแบบฆ่าเชื้อตลอดเวลาเวลาที่มีโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจหรืออื่นๆ แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใช้ระบบ เอ ไอ ในการสแกน แล้วก็ส่งภาพแล้วก็แปลผล ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ ในการที่เอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ เพราะว่าทำงานร่วมกับภาคเอกชน ซึ่งมีความสามารถสูง ทำให้เราสามารถมีการสร้างรถคอนเทนเนอร์ที่มีความปลอดภัยทางด้านรังสี ขนย้าย ซี ที หรือต่อไปในอนาคตจะเป็นแมมโม หรือจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ใดๆก็ได้นะคะ แล้วก็ทำให้สามารถที่จะ ขายออกไปนอกประเทศได้ เพราะจากการนวัตกรรมที่ทำงานร่วมกันในครั้งนี้ ส่วนรถ ซี ที ของเราก็เมื่อใดที่มีโรคระบาด หรือมีความต้องการในการทำ screening เราสามารถออกไปช่วยประชาชนทั่วประเทศได้ในที่ต่างๆ ถึงแม้กระทั่งยามสงครามเราก็สามารถที่จะเคลื่อนรถคันนี้เข้าไปช่วยได้นะคะ ในโครงการนี้เราก็จะให้บริการประชาชนที่คล้ายๆได้รับ พี เอ็ม สองจุดห้า ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อดูสภาพปอด เพราะว่า ก็จะเป็นการตรวจที่ดูในระยะยาวไกล เพราะในอนาคตก็จะพัฒนาเป็นโครงการที่จะทำงานร่วมกับภูมิภาคต่างๆ ดูสุขภาพคนไทยที่ต้อง เผชิญกับฝุ่น สองจุดห้า ว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนไทยอย่างไรบ้างค่ะ
ในในโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับด้วยภาพอัลตราซาวด์สามมิติร่วมกับแมมโมแกรมนะครับ ในส่วนร่วมของวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนนะครับมีการพัฒนาวิจัยนะครับในการสร้างปัญญาประดิษฐ์ในการตรวจหาตำแหน่งรอยโรคนะครับขอบเขตรอยโรคและก็การวิเคราะห์ว่าก้อนนั้นนะครับชิ้นนั้นก้อนนั้นเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งนะครับแล้วก็ใส่เทคโนโลยีบนคลาวด์นะครับเราก็จะเอาเข้ามาประยุกต์ใช้กับการให้บริการในรูปแบบของ ทางไกลนะครับก็คืออยู่บนรถให้บริการนะครับ ในผ่านโครงการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เคสนะครับเราจะเริ่มให้บริการที่ในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็จะช่วยให้บริหารจัดการเรื่องข้อมูลการวิเคราะห์ความเสี่ยงได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำลักษณะของการออนไลน์ก็คือแพทย์สามารถเข้ามาทำงานออนไลน์ได้ผ่านตัวระบบนะครับก็จะช่วยให้การทำงานเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายลดลงเพื่อเป็นต้นแบบของประเทศนะครับในการขยายผลให้สู่เรียกว่า mass screening คือการคัดกรองแบบจำนวนมากนะครับในราคาถูกเข้าถึงง่ายแล้วก็รวดเร็วครับ